สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ topic ที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ ทบทวนสิ่งต่างๆรอบตัว สิ่งรอบตัว คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวที่เราสามารถมองเห็นได้นั่นเองค่ะ สิ่งรอบตัวแบ่งออกเป็น2ประเภท คือ สิ่งมีชีวิต living thing และสิ่งไม่มีชีวิต non-living thing ค่ะ สิ่งมีชีวิต living thing สิ่งมีชีวิตคือสิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่ และสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ ต้องใช้พลังงานในการดำรงชีวิตค่ะ สิ่งมีชีวิต living thing แบ่งออกเป็น2ประเภท คือ พืช plant และมนุษย์และสัตว์ human and animal พืช plant พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูดหรือกินอาหารทางราก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนไหว หายใจทางใบ และขยายพันธุ์ได้ค่ะ มนุษย์ human มนุษย์หรือคนกินอาหารโดยใช้ปาก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่โดยการเดิน วิ่ง กระโดด หายใจทางจมูก และมีลูกหลานได้ค่ะ สัตว์ animal สัตว์กินอาหารโดยใช้ปาก มีการเจริญเติบโต เคลื่อนที่โดยการวิ่ง กระโดด บิน เลื้อยคลาน ว่ายน้ำ มีการหายใจและมีลูกหลานสืบพันธุ์ได้ค่ะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิต ต้องการอาหารและน้ำ หายใจได้ ขับถ่ายได้ เจริญเติบโตได้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ สืบพันธุ์ได้ เคลื่อนไหวได้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิต non-living thing สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถกินอาหาร ไม่สามารถหายใจ ไม่สามารถเคลื่อนไหว ไม่สามารถเจริญเติบโต และไม่สามารถมีลูกหลานได้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิต non-living thing แบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต เคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่ต้องการอาหารและน้ำ เจริญเติบโตไม่ได้ สืบพันธุ์ไม่ได้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ และหายใจไม่ได้ค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ แบบฝึกหัด ใบงานที่ 9 เลือกคำตอบที่กำหนดให้นำไปเติมให้ถูกต้องนะคะ มีทั้งหมด 10 ข้อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากเรียนเรื่องสิ่งรอบตัวไปแล้ว ซิลเดนคงเข้าใจมากขึ้น และก็สามารถแยกสิ่งต่างๆ รอบตัวได้แล้วนะคะ ว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งไหนเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเป็นยังไง ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตเป็นอย่างไร เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ต้องรอติดตามในชั่วโมงหน้านะคะ สำหรับวันนี้ Teacher ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ